จากวันนั้นเป็นต้นมา คุณเค้กก็มาที่คาเฟ่ของฉันบ่อยครั้ง เธอมักจะมานั่งอยู่ที่โต๊ะประจำของเธอ เธอสั่งกาแฟแบบเดิมๆแล้วก็ขนมไม่กี่อย่าง เธอมักจะใช้เวลานั่งทำงานอยู่ที่นั่น ริมหน้าต่าง มองออกไปยังถนนนอกร้าน ในมุมสงบของคุณเค้ก ฉันดีใจที่เธอเป็นลูกค้าขาประจำของคาเฟ่เรา เธอมาบ่อยครั้งในวันหยุด เธอเอง ฉันว่าบางทีก็คงมีอิสระในการทำงานแต่บางครั้ง เธอก็ดูเคร่งเครียดและจริงจังกับทุกสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ เธอเหมือนจะมีโลกส่วนตัว ที่ถึงแม้ผู้คนในร้านจะมีผ่านเข้ามามากมาย แต่เธอเองก็ยังไม่เปิดให้ใครเข้าถึงตัวเธอ ฉันค่อยๆชินแล้วรู้สึกว่าลูกค้าเป็นเหมือนกับเพื่อนสนิท และเหมือนญาติอีกคนหนึ่งที่เข้ามาอุดหนุนร้านของเรา ฉันในฐานะเจ้าของคาเฟ่แห่งนี้ก็ต้องการพึ่งพาอาศัยลูกค้าเป็นธรรมดา และต้องต้อนรับทุกคนอย่างเต็มใจและยินดีเอาไว้ก่อน หลายคนจำคุณเค้กได้ว่าเคยเป็นนักแสดงเก่า แต่บางคนก็ทำเหมือนเธอเป็นคนแปลกหน้า เพราะไม่รู้จักชื่อเสียงของเธออีกแล้ว ฉันว่าบางทีคุณเค้กก็อยากเป็นคนธรรมดา ผู้หญิงที่ทำงานทั่วไป เธอไม่ได้อยากมีชื่อเสียง ยกเว้นว่ามันจะนำพามาซึ่งเงินทองที่ทำให้เธอนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉันเองก็คิดแบบนั้น ถ้าร้านของฉันดังขึ้นก็อาจมีลูกค้ามากขึ้น แต่ภาระก็จะเยอะขึ้นด้วย ฉันว่าฉันเข้าใจเธอ บางทีฉันก็ต้องการนั่งอยู่เงียบๆในมุมของตัวเองเหมือนกัน แต่ฉันยังทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะฉันต้องขายของและต้องดูแลร้าน ต้องพบปะผู้คน และต้องดูแลลูกน้องด้วย มันเป็นงานที่ยากเหมือนกัน ต้องใช้เวลาปรับตัว แต่ในไม่กี่เดือนนั้นที่ฉันได้เปิดร้านคาเฟ่แห่งนี้ ฉันก็ค่อยๆชินกับรูปแบบงานที่ได้ดูแลกิจการของตัวเอง มันเหนื่อยและต้องคิดถึงกำไรและต้นทุนที่หักลบในแต่ละวัน ไหนจะค่าแรงลูกน้อง ฉันแทบไม่ได้ค่าแรงในส่วนของตัวฉันเลย นอกจากกำไรที่ฉันลงไปกับสินค้าที่ฉันขาย ฉันก็เลยจะถือซะว่าการที่ฉันได้เข้ามาในคาเฟ่แห่งนี้ในทุกวัน ถือเป็นกำไรของชีวิตฉัน ที่ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทั้งที่ไม่รู้ว่าอนาคต ฉันจะเบื่อวิถีชีวิตแบบนี้ในร้านคาเฟ่แห่งนี้หรือเปล่าก็ตาม คุณเค้กมักจะยิ้มให้ฉันและทักทาย ถึงเธอจะไม่ชวนพนักงานคนอื่นคุยเลย แต่เธอตรงเข้ามาหาฉัน และสามารถพูดคุยกับฉันได้ ฉันรู้สึกดีที่เธอให้เกียรติและค่อนข้างไว้ใจฉัน คงเพราะว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนี้และเธอต้องมานั่งที่นี่บ่อยๆ โต๊ะเรามีมากพอในร้าน เธอไม่ได้รบกวนลูกค้าคนอื่น และพวกเครื่องดื่มและขนมที่เธอสั่งก็มีราคามากพอที่ฉันคิดว่าแลกกันได้ ถ้าเธอจะนั่งอยู่ตรงนั้น คาเฟ่เราเปิดให้คนเข้ามานั่งทำงาน เธอสามารถจะนั่งอยู่ที่นี่ได้ทั้งวัน และบ่อยครั้งคุณเค้กก็นั่งจนกว่าร้านจะปิด เธอชอบมาคุยกับฉันตอนเช้าและตอนเย็น คล้ายกับว่าเธอรู้ว่าช่วงกลางวันฉันจะยุ่งมากเพราะต้องรับลูกค้าเยอะหน่อย แต่ช่วงเช้าตรู่กับช่วงเย็น เป็นช่วงเวลาที่มีลูกค้าน้อยลงมาก คุณเค้กมักจะเข้ามาคุยกับฉันเรื่องทั่วไป หรือถามว่าวันนี้ฉันเหนื่อยไหมทำงานหนักหรือเปล่า ยิ่งนานวันฉันก็รู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกดีมากๆ ที่มีคุณเค้กเป็นลูกค้า ฉันอยากจะเห็นเธอมาที่ร้านอย่างน้อยฉันจะได้อุ่นใจ เพราะฉันไม่รู้ว่าต้องเจอลูกค้าประเภทไหนที่จะก้าวเข้ามาในร้านนี้บ้าง อย่างน้อยเธอก็ปลอดภัยและทำให้ฉันรู้สึกวางใจได้ว่า เธอจะไม่รบกวนคนอื่นๆในร้านเหมือนอย่างลูกค้าบางคน ที่รับมือยาก เธอเป็นมุมสงบของฉัน ฉันรู้สึกว่าเธอนั้นให้ความไว้ใจ และเป็นที่พักให้กับฉัน ฉันคิดไปเองคนเดียว แต่ฉันก็อยากที่จะให้ร้านแห่งนี้เป็นที่พักของคุณเค้กเช่นกันน่ะ วันหนึ่งเราได้คุยกัน ตอนที่ร้านใกล้จะปิด แล้วก็มีลูกค้าน้อยมากๆแล้ว ฉันกำลังจะปิดร้านและเก็บข้าวของ จะออกไปข้างนอก ฉันว่าจะต้องไปซื้อของเข้าร้านมาเติมสต็อกซะหน่อย เพราะวันนี้เป็นวันสิ้นปีที่ทุกคนกลับบ้านกัน ลูกน้องก็ลาหยุดหลายวัน ฉันว่าคงต้องปิดร้าน สัก 2-3 วัน ตอนแรกก็คิดอย่างนั้น แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะเปิดคนเดียวไหว เพราะวันหยุดนี้ ในงานเทศกาลคงมีลูกค้าเข้ามาแวะเวียนที่นี่ ฉันไม่อยากจะพลาดกำไรในช่วงเวลานั้น คุณเค้กถามฉันว่า ฉันเบื่องานนี้บ้างไหมที่ฉันต้องเปิดร้านทุกวัน เธอชมว่าฉันเป็นคนที่ขยันขันแข็งและตั้งใจทำงาน มีผู้หญิงไม่มากที่เป็นเจ้าของร้าน และดำเนินธุรกิจด้วยตัวเอง แต่ก็มีเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันว่าฉันทำงานนี้ไม่นานแต่ฉันก็สนุกกับงานนี้ค่ะคุณเค้ก ฉันยังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมาย นี่ยังไม่ถึงปีที่ฉันเปิดร้านมา แต่ก็มีลูกค้าดีๆ และลูกค้าที่แย่ปะปนกันไปบ้าง พวกเขาสอนอะไรฉันเยอะเลย ฉันต้องพยายามรับฟังความคิดของลูกค้าด้วย แล้วก็พยายามปรับปรุงร้านให้ดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าฉันดีใจที่คุณเป็นลูกค้าคนหนึ่งของฉันนะคะ ฉันเองก็ดีใจที่ได้มาเจอร้านดีๆแบบนี้ คุณทำให้ฉันคิดงานออกเยอะเลย แต่บางทีงานฉันมันน่าเบื่อมาก ฉันไม่อยากจะเข้าบริษัทเลย วันหยุดนี้ฉันก็ไม่รู้จะไปไหนดีค่ะ แล้วคุณเค้กไม่ได้กลับไปพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านเหรอคะ ตอนนี้ฉันไม่มีครอบครัวแบบแต่ก่อนแล้วล่ะค่ะ ฉันอยู่คนเดียวนะคะ ฉันยังโสดแล้วก็ไม่มีลูกด้วย แล้วทางบ้านฉันก็ไม่ได้กลับไปนานมากแล้วไม่รู้สิ ฉันว่าจะใช้เวลาอยู่คนเดียวแล้วก็ทำงานต่อ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มจะหมดไฟอ่ะ ฉันเริ่มคิดว่าฉันเบื่องานที่ต้องทำเป็นประจำ ฉันอยากจะอิสระมากกว่านี้ หรือว่ามีบรรยากาศที่ดีกว่าสถานที่ทำงาน ฉันไม่ชอบที่นั่นแล้ว มันทำให้ฉันเครียดนะคะ การที่ฉันมาที่ร้านคุณก็เหมือนกับฉันได้ผ่อนคลาย ขอบคุณนะคะที่ช่วยพูดคุยเป็นเพื่อนฉันนะคะ คุณน้ำหวาน ฉันดีใจที่คุณชอบร้านของเรานะคะ แต่ว่าคุณเค้กทำงานหนักจริงๆ คุณเก่งมากๆ ที่อยู่ตัวคนเดียวได้นะคะ ผู้หญิงยุคใหม่ก็แบบนี้ละค่ะ ใช่ค่ะ ฉันเคยมีครอบครัวคิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้วตอนที่ฉันเคยมีสามี แต่ชื่อเสียงของฉันมันก็พังทลายลง และฉันพบว่าฉันไม่ได้ต้องการชื่อเสียงอะไรแบบนั้นเลย ฉันแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ความอิสระในการใช้ชีวิต ตอนนี้ฉันเองก็ต้องแบกอะไรหลายอย่างเหมือนกันน่ะ แต่ฉันอยากเดินจากที่เก่าๆไปสู่ที่อะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ร้านคุณทำให้ฉันคิดแบบนั้นด้วยบรรยากาศของมันน่ะ ฉันก็อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองที่ทำได้คนเดียวโดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นบ้างเหมือนกัน บางครั้งความรับผิดชอบก็ทำให้ฉันเหนื่อยเกินไป เวลาที่ฉันต้องรับภาระหนักมาก ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันตอนที่ฉันเหลือตัวคนเดียวแล้ว ความจริงแม่ของฉันเพิ่งเสียไปเมื่อไม่นาน และฉันก็ทำร้านนี้ต่อจากแม่ในแบบของฉันเองนะคะ ฉันพยายามท้าทายตัวเองแล้วก็ลองไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เบื่อแต่อนาคตก็ยังไม่แน่ใช่ไหมคะ ฉันเสียใจกับคุณด้วยนะคะเรื่องการหย่าร้างที่ฉันเคยได้ยินข่าวมาแต่ฉันไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารของนักแสดงสักเท่าไหร่นะคะคุณเค้กต้องขอโทษด้วยจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องมันก็นานมาแล้ว ความจริงฉันไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของฉันก็แค่คนอื่นชอบพูดถึงมัน ตอนนี้ฉันว่าฉันกำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองนะคะ ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ เหมือนกับว่าฉันยังไม่ได้ใช้วัยเด็กแล้วก็วัยสาวของฉันมากพอและมันกำลังจะผ่านเลยไป แต่อายุก็แค่ตัวเลขนะคะ คือมันอาจจะส่งผลกับร่างกายคุณที่โตขึ้นก็จริงแต่ มันไม่สายไปถ้าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง และออกจากสถานที่เดิมๆที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็น comfort zone และปลอดภัยแล้ว ถ้าคุณลองก้าวออกมาท้าทายอะไรใหม่ๆ อาจจะเจอสิ่งที่เหมาะกับคุณ และคุณเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ คุณเค้ก ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะคุณน้ำหวาน ฉันก็คิดแบบนั้นเนี่ย ตอนเด็กๆฉันไม่ค่อยได้มีชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วไปเพราะว่าฉันทำงานตั้งแต่เด็ก ที่เป็นนักแสดงแล้วก็นางแบบตั้งแต่ยังเด็กเลย ฉันเลยเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่น แต่ก็ต้องทำงานทันที ตอนนี้กลายเป็นว่าพอฉันมีอายุแล้วฉันอยากที่จะ ใช้ชีวิตอย่างผู้หญิงสาวๆวัยรุ่นสมัยนี้เขาทำกัน พูดไปก็ตลกนะคะคุณน้ำหวาน ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสเปคของคนที่ฉันชอบจริงๆแล้วเป็นแบบไหน แต่ฉันเคยแต่งงานกับสามีเก่าเพราะว่า ฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็มีหน้ามีตาในสังคม และทุกคนก็เชียร์และเราก็ดูเข้ากันได้ดี แต่ฉันไม่ได้รู้สึกชอบเขาจริงๆ อะไรแบบนั้นมันแค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ แล้วก็สิ่งที่ฉันคิดว่ามั่นคง แต่ความจริงแล้วฉันไม่ได้ต้องการความมั่นคงค่ะ ฉันต้องการชีวิตที่มีชีวิตชีวา อย่างที่ฉันขาดหายไปตั้งแต่เด็ก สิ่งที่ฉันชอบจริงๆ ฉันพยายามจะค้นหามันว่าคืออะไรค่ะ คุณต้องเจอแน่ๆค่ะ ฉันคิดว่าคุณต้องเจอมันแน่ๆนะคะ คุณเค้กลองดูก็แล้วกันค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง ฉันคุยกับคุณเค้กจนร้านเราปิดและไม่เหลือพนักงานอีกแล้ว ในวันหยุดนั้น ไม่มีลูกน้องฉันมาทำงาน แต่ว่าคุณเค้กก็ยังมาอุดหนุนที่ร้านของฉันเป็นขาประจำอยู่ เราเริ่มคุยกันถูกคอมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เราคุยกันเรื่องปัญหาชีวิตทั่วๆไปและเรื่องงาน กลายเป็นเราคุยกันแทบทุกเรื่อง ในทุกช่วงเวลาที่ฉันมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเค้กลูกค้าขาประจำที่ร้านของเรา คุณเค้กจะเข้ามาหาฉัน บางครั้งเธอก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ และฉันเดินไปหาบางที ฉันก็ชงกาแฟอยู่ และเธอก็มาชวนฉันพูดคุย บทสนทนาของพวกเราสองคนเรียบรื่นแล้วก็เป็นกันเองมาก เรารู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้คุยกัน ฉันรู้สึกสนุกและมีความสุข ฉันเพิ่งรู้ว่าคุณเคสเป็นคนคุยเก่งขนาดนี้ เธอสามารถชวนคุยได้ทุกๆเรื่องเลย และเราก็ชอบพูดถึงสิ่งที่ชอบและงานอดิเรกที่เคยชอบสมัยก่อน ฉันเพิ่งรู้ว่าคุณเค้กนั้นชอบงานศิลปะ แล้วก็เคยอยากเป็นสถาปนิก แต่เธอไม่มีโอกาสได้เรียนในสาขานั้น เธอบอกว่าเธออาจจะตั้งต้นเรียนอีกครั้งหนึ่ง แต่เธอนั้นก็มีอายุมากแล้วไม่รู้ว่าจะเหมาะกับการทำตามความฝัน ที่เธอก็ยังคิดว่าไม่แน่นอนนั้นหรือเปล่า ฉันสนับสนุนเธอ ถ้าเธอตั้งใจฉันว่าเธอต้องทำได้ มันไม่สายที่จะเริ่มต้น หรืออาจจะเป็นสถาปนิกในแบบของเธออีกแบบหนึ่งก็ได้ เธอบอกว่าถ้าสักวันเธอได้เป็นสถาปนิก เธออาจจะมาช่วยฉันออกแบบร้านค้านี้ก็ได้นะ ฉันบอกกับคุณเค้กว่า ความจริงแล้วฉันเคยอยากเป็นเชฟ ฉันอยากทำอาหารอร่อย แต่ฉันไม่ถนัดอย่างนั้น ฉันทำได้แค่ของหวานไม่กี่อย่าง แต่ฉันก็ทำเครื่องดื่มได้ ฉันพยายามพัฒนาฝีมือ ฉันเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยนอกจากความพยายาม คุณเค้กบอกว่าเธอชื่นชมที่ฉันเป็นตัวเอง และฉันก็กล้าทำอะไรที่ต่างจากกรอบเดิมๆ แต่ก่อนฉันไม่เคยกล้าที่จะมีกิจการของตัวเอง ด้วยซ้ำฉันบอกว่าการที่แม่ฉันจากไปทำให้ฉันกลับมายืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉันรู้สึกว่าฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวและฉันต้องรับผิดชอบทุกๆอย่างที่ฉันควบคุมมันให้ได้ เหมือนอย่างที่แม่เคยพยายามทำและอยากจะทำได้ดีกว่าด้วย เพื่อให้วิญญาณของแม่ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้วได้ภูมิใจ คุณเค้กบอกว่าความจริงเธอไม่เคยได้เจอกับแม่แท้ๆเลย เธออยู่กับแม่เลี้ยงที่เป็นชาวต่างชาติ และแม่เลี้ยงก็จากไปแล้ว ส่วนพ่อนั้นก็หย่าร้างกับแม่เลี้ยงไปตั้งแต่ยังเด็ก เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เธอจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อครอบครัวไปทำไม แต่ในตอนนี้เธอก็ไม่เหลือใคร และเหลือตัวคนเดียว แต่เธอคิดว่าเธอชอบแบบนี้มากกว่าที่จะเอาตัวเองไปยึดติดกับคำว่าครอบครัว ฉันว่าคุณเคสมีความคิดที่ทันสมัย ในวันนั้น คุณเค้กมาหาฉันแต่เช้าเลย เธอตรงมาที่นี่ ดูเหมือนเธอไม่ได้มีงานแล้วก็ไม่ได้จะไปเที่ยว ฉันคิดว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฉันจะได้ต้อนรับเธออย่างอบอุ่นและเป็นกันเองที่ร้านคาเฟ่ของฉันน่ะ แต่คุณเค้กก็บอกฉันว่าตอนนี้เธอลาออกจากงานที่เธอทำแล้ว เธออยากจะเดินทางตามหาความฝันแบบใหม่ และให้อิสระกับตัวเองมากกว่านี้ เธอนั้นไม่ได้สนเรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องชื่อเสียงอีกต่อไป เธออยากจะใช้ชีวิตอย่างผู้หญิงที่มีอิสระที่สุด เท่าที่เธอจะทำได้ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ฉันไม่นึกเลยว่าคุณเคสจะละทิ้งทั้งชื่อเสียงและเงินทอง และบริษัทที่เธอเคยสร้างมาได้ถึงขนาดนั้น เธอบอกว่าอาจฟังดูเห็นแก่ตัว แต่เธอแค่อยากให้ของขวัญตัวเองบ้าง ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเธอนั้น คงจะเป็นอิสระและก็เสรีภาพที่เธอมีอยู่ และเธอก็อยากจะสร้างมันขึ้นมาด้วย คุณเค้กทำให้ฉันคิดได้ บางทีฉันอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันควรจะเดินไปทางไหน แต่ฉันก็แค่ทำเท่าที่ฉันทำได้ ในสถานการณ์ที่จำเป็นน่ะ ฉันเองก็ไม่เคยรู้ว่าฉันมีรสนิยมยังไง แต่ในวันนั้นที่คุณเค้กบอกฉันว่าเธอลาออกแล้ว และเธอก็ดูมีความสุขขึ้นมาก เธอดูมีอิสระ และเธอก็ยังไม่มีทิศทางที่จะล่องลอยไปทางใดทางหนึ่ง เธอกลับยิ่งดูมั่นใจและมีเสน่ห์มากขึ้น เธอทำให้ฉันรู้สึกชอบเธอมาก ฉันรู้ในใจ ความจริงฉันแอบชอบคุณเค้กตั้งแต่ที่เรารู้จักกัน และฉันก็ตกใจที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกชอบเธอมากกว่าแค่คนรู้จัก หรือแค่เราเป็นเพื่อนกันซะแล้วล่ะ ฉันรู้สึกประทับใจในตัวคุณเค้กมากไปกว่านั้น แต่ฉันเองก็ไม่สามารถจะบอกเธอได้ เพราะฉันเป็นเจ้าของคาเฟ่แห่งนี้ และเธอเป็นแค่ลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าขาประจำของฉัน